Pop it, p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 op it.
Holy, holy, holy.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องน้องเต๋า Channel นั่นเองนะคะผมในคลิปนี้นะคะผมเราก็มากับคุณอังปังนั่นเองนะคะผมขยับมาหน่อยน้องอังปัง นี่เลยครับผมแล้วก็มาอยู่กับน้องอังปังนั่นเองนะคะผมในคลิปนี้นะครับผมน้องเต๋า Channel เนี่ยนะคะผมได้ขนมตัวนี้มานั่นเองนะคะผมน้องเต๋า Channel ก็ซื้อมาจากร้านค้าบ้านน้องเต๋า Channel นั่นเองนะคะผม นี่ครับผมขนมนี้เนี่ยนะครับผมเหมือนล่าเถียวมากๆเลยนะคะผมอาจจะเป็นล่าเถียวเลยก็ได้นะคะผมนี่ครับผม
กินด้วย
มันเผ็ดนะนี่เดี๋ยวน้องเต๋า Channel จะลองบีบให้ดูนะคะผม
กินด้วย
นี่ครับผมล่าเถียวเดี๋ยวจะมากินกันเลยนะคะผม
เนี่ย
อืมเหนียวเหนียวครับผม
กินเงี้ยอย่างเนี้ย
ก็เผ็ดเผ็ดนะครับผมเผ็ดเหมือนหมาล่าเลยนั่นเองครับผม เราจะมากินอีกอันนะครับผม นี่ครับผม เยิ้มเยิ้มแล้วเราก็กิน
กินไง กิน
อืม
เนี่ย
อังปังกินล่าเถียวของอังปัง
กินไปเลย
ล่าเถียวของน้องอังปังก็คืออันนี้นั่นเอง นี่บีบได้เหมือนกันนะ มันเผ็ดนะจะกินเหรอ
ใช่
น้องอังปังอยากลองชิมดูนะคะผม อ่ะ เอาให้นิดๆละกันอ่ะกินเลย ไม่กินเหรอ
อืม
กินสิ โอเค
นี่จ้า
โอเคครับก็เสร็จนี้ก็มีเพียงเรื่องสำหรับการกินขนมลาดเขียวนั่นเองนะคะผมเหมือนลาดเขียวมากๆเลยคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ที่ไหน ที่ไหน
อังปังจะกินไหมล่ะ
ที่ไหน
อังปังกินเลย บ๊ายบา
ไหนยาย
ย